ในมุมมองนายหน้าค่ะ ถ้าเลือกพื้นที่สร้างบ้านอยู่เอง เลือกตรงไหนคะ เพราะอะไร ถ้าแบบว่าถ้าเป็นตัวพี่เก่ง
ตรงไหนก็ได้ที่น้ำบ่ท่วม <laughs> ตอนนี้มันเป็นคำถามฮอตฮิตนะครับ เวลาขายบ้านเนี่ย เปิ้นก็จะถามว่าแถวนั้นน้ำท่วมไหม อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนก็จะเริ่มแบบบ่อยากอยู่ในโซนที่น้ำท่วม ซึ่งจริงๆ แล้วอะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆ ขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับ จริงๆ แล้วถ้าถามพี่ว่าถ้าอยากอยู่ตรงไหน ใช่ก่อน ในมุมมองนายหน้าไอ้กะ ทุกวันเนี้ยคืออยู่สารภีนะครับ จริงๆ อะบ้านตัวเองก็คือทำเลก็ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่ถ้าเลือกได้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนใช่ก่อ คืออยากอยู่แบบอยู่บ้านที่แบบเห็นภูเขา
ก็คืออยู่สูงขึ้นไปหน่อย
ไม่ต้องสูง เห็นภูเขาแต่ใกล้เมือง เพราะฉะนั้นเราจะแบบอยู่ได้หลายบรรยากาศมากเลยอย่างเงี้ยครับ น่าจะอยู่โซนประมาณสนามกีฬา 700 ปี โซนศูนย์ราชการ เพราะว่าข้างหลังคือภูเขา เดินทางก็คือติดเมือง อันนั้นคือน่าอยู่มาก ทำเลค่อนข้างที่จะดี เข้าไปไหนก็สะดวก
เนี่ยค่ะ เน้นธรรมชาติเห็นวิวเนาะ เน้นเดินทางง่ายใกล้ตัวเมือง
ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบของทางนายหน้าที่แบบว่าอยู่ตรงนั้นเราตลอด